ตาไม่ได้บอกยายเลย ตาชอบยายนะ โอ๊ยโอ๊ยเขินแล้วอะไม่ไหวแล้วร้องไห้
รถพี่บีเจอย่างเลอะอะพี่ไม่เช็ดบ้างอ่ะ
เออ
มันเป็นลายครับเป็นลายครับ
ลายอะไรอะไรเลอะเหรอ
เป็น อันนี้คือลายจริงๆใช่ไหม
เอาเฟซด้วยไปเลยไหมครับหรือยังไง
เออ
อุ้ย เงียบกูขับชนเลยละกัน
เอาน้ำยาดีกว่า เอาน้ำยาดีกว่าพี่
ทีนี้พี่เจเขาโหดเหรอ
อันนี้ใครอ่ะใครอ่ะ
คำเตือนเตือนแบบเตือนจริงๆ เนื้อหาในวิดีโอต่อไปนี้เป็นเนื้อหาเกี่ยวกับเกม GTA Roleplay ซึ่งเราจะสวมบทบาทเป็นตัวละครต่างๆในเกมนี้ ทางตัวเจ้าของช่องเองมีความอินมากๆกับการสวมบทบาทแบบจริงๆจังๆ ดังนั้นคลิปนี้อาจจะมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมกับเด็กแบบสุดๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเพศคำหยาบ ความรุนแรง เพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ควรให้คำแนะนำกับลูกๆที่น่ารักของท่านด้วยนะคะ ส่วนนางเด็กคนไหนที่ยังแอบดูและแยกแยะไม่ออกว่านี่คือการแสดง พวกหล่อนออกไป ส่วนน้องๆคนไหนเนี่ยที่ยังคอยสนับสนุนพี่และเป็นเด็กดีที่ทำตามคำเตือน พี่รักพวกหนูนะคะ ปอลอคลิปที่มีเนื้อหาแบบนี้จะได้ทำการติ๊กว่ามีเนื้อหารุนแรง มีคำหยาบเพื่อเป็นการป้องกันเด็กๆไม่ให้มาดูนะคะ ส่วนใครที่โตแล้วก็ มาดูกันอีหอยเหมอ ส่งข้อความมาปะอุ้ยไม่กล้าเปิดอ่านเลยอ่ะมึง จะร้องไห้ทำไมเนี่ยทุกคนคิดว่าเปิดอ่านดีไหมมันมีดอกเหมือนชีวิตจริงเนาะดอกเล่นเกมไงให้เล่นเกมยังไงให้เหมือนชีวิตจริงโอ้ไงดีอ่ะเปิดจะร้องไห้ต้องเศร้าแน่เลยเปิดนะ น้ำตาผมไหลยายไอยายร้องไห้แล้วตาไม่ได้บอกยายเลยตาชอบยายนะ โอ๊ยโอ๊ยเขินแล้วอะไม่ไหวแล้วร้องไห้ น่ารักอะไรขนาดนั้นนะจับเป็นผัวเลยซะนี่ถ้าผู้เสพยังเล่นได้อยู่นะจะว่ามันน่าจะได้ไปงานพร้อมกันหรือเปล่า ดอกเอ้ยหาทางไปไงดีเฮ้ยเขาทักมานี่ เสียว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 ยายหายไปไหนมายายไม่ได้หายไปไหนยายไม่ได้หายไปไหนเสียงเปลี่ยนเลยเห็นไหมตัวละครเปลี่ยนเสียงเปลี่ยน เกลียดตัวเองจังเลยอ่ะทำไมเป็นคนอย่างเงี้ยตัวละครเปลี่ยนเสียงเปลี่ยนยายไม่ได้หายไปไหนยายไม่ได้หายไปไหนบอกแล้ว ยายอยู่ใกล้ๆเสมอนะโอ๊ยแป๊บนึงไม่กล้าอ่านขืนหลังผมเหรอไม่เห็นนะข้างหน้าไม่เห็นอีกอีดอกอย่ามาเล่นมุกเนาะเห็นไหมมันน่านักนะคนเนี้ยมันน่านะมันน่ากัดปากออกมาเลยยายไม่ต้องแอบคิดถึง ยายยังออกไม่ได้ เดี๋ยวเราก็ได้เจอกัน ก้น <laughs> อีดอก กวนตีนกวนตีนแน่นอนพี่เด็กคุง ใครมาหลบฝนแถวนี้เนี่ยอย่าลืมนะเสียงไม่ใช่ไทยฮีร่า
ไม่ได้แบบคุณยาย
ไม่ได้แบบคุณยาย
เหม็นสาบคนแก่จังเลยอ่ะสวัสดีคุณยาย ทำไมหนูต้องมาเจอคุณยายที่นี่ด้วยอ่ะเมื่อกี้หนูเดินเข้ามาหนูลุ้นว่าจะเจออย่างอื่นมากกว่านะ
มึงเจอยายมึงผิดหวังเลยล่ะ
โอ้ถามได้เนาะยายผิดหวังมากเลยตอนเนี้ย
เอาแม่
โอ๊ยไม่รู้จะเข้าไปทักไงดีอ่ะ
ไปที่ไหนนะ
นี่หน่องไม่รู้จะเข้าหาไงดีอ่ะจะโทรหายายจัง ไม่พักโทรเนาะกูไม่รับนะแล้วทำไมไม่โทร
เออกูทิ้งไปแล้วโชคดี
วางหู จบ ไม่รู้จะเข้าไงดีอ่ะอีดอกถ้าไม่รู้จักกันในโลนี้เลยอ่ะเอารถออกมาดีป่าวะแล้วก็เราบอกเออมันได้ทักเนาะเอาไหมดูแลถ้านางทักบอกเลยรถคุณยายบาบาร่าคุณยายขึ้นมาไหมคุณยาย
นั่นสิเป็นคำถามเหมือนกัน
คุณยายเลิกจีบก่อนขึ้นมาไหมคุณยาย
ไปไหนคะ
ไปหาผู้ชายสิถามได้นะคุณยาย
เฮ้ย
อะไรหึงเหรอ
ผมก็ผู้ชาย
เฮ้ยหึงป่ะล่ะหึงหน่อยดิหึงหน่อยดิได้เล่นด้วย
พอนุ่ม
บักนั่นคอ
อ๋อดูก่อนเนาะโอเค
หนูจะเอาคุณยาย
คุยเอาล่ะ
ใช่รถคุณยายรถคุณยายรถคุณยายอะรถคุณยายบาบาร่า เอาบีเจเอาโทษทีจ้า
เดี๋ยวมันก็โดนได้บายหรออีดาว
โดนได้ไปได้ไรเหรอ
บ๊ายบายนะครับคุณยายบ๊ายบายนะครับ
ไหนบ๊ายบายซีบ๊ายบายซีทำท่าสิบ๊ายบายเอาใหม่บ๊ายบาย
ทุกคนทำท่าเวฟ7
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ขอก่อนหน่อย
บ๊ายบาย
พี่เดวี่ฮะคนตนไอ้นั่นเขาเป็นตัวอะไรฮะ
อย่าไปยุ่งกับเขาลูก
เราไม่ได้ไปแน่นอนเลยบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
ขอให้เจอคน
ทำไมเขาบายบายกันนานจังอะ
ขอให้เจอคนที่ค่อนข้างถูกสเปคแกนะครับ
เนี่ยคนนี้ถูกสเปคเนี่ยคนนี้เนี่ยคนนี้เนี่ยคนนี้
ไม่
อย่าทะเลาะกันนะคะ
ยินดีที่เคยได้รักเคยได้ take care ขอให้เจอคนที่ค่อนข้างถูกสเปคแก
เขาเป็นเดลแลกมาแล้วกูไม่เข้าใจ
คุณยายมีผ้าเช็ดมาเช็ดรถให้หนูหน่อยสิ
เช็ดไม่ได้นะมันต้องให้ช่างเช็ด
กูมัน
เอาเหรอ
แค่แล้วกูถามจริง
ก็เหมือนอยู่นะคุณยาย
คุณยายสารพัดประโยชน์
ก็มันเป็นมุกที่น่าขำนะครับ
ป่ะคุณยายขึ้นรถกันเถอะป่ะ
ทำไมต้องว่าคุณยายเป็นอู่
แฟนผมชื่อรุ่นน้องผมชื่อทุยทุย
สวัสดีจ้าทุยทุย รักนะทุยทุย
เปลี่ยนจากโซโลมอนเป็นทุยทุยฮะ
อ๋อเหรอคนนั้นเหรอโซโลมอนเหรอลูกทิพย์เหรอลูกทิพย์นี่
อย่าไปคุยอย่าไปคุย
ไม่คุยไม่คุยด้วยไม่คุยไม่คุย
เราจะไปในบ้านฟินิกกันเหรอจ๊ะ
ไม่หนูจะไปหา
อีเดใช่ไหม
ออกคนนี้ยังออกคนนี้ยังจะไปหาผู้ชายมันไหนเห็นอีดอกมันยืนอยู่ตรงนั้นน่ะนะอีดอกเขาถามกูว่ารถทำไมรถแบบเอามาจากไหนกูจะบอกว่าเป็นของมึงนะบาบาร่า
ได้เดี๋ยวฉันตอแหลให้ เท่จังเลยพ่อหนุ่มเท่จังเลย
ใครอ่ะคุณยาย
เท่จังเลยจ้ะพ่อหนุ่ม
ใครอ่ะคุณยายรู้จักเหรอ
คุณยาย
มันเป็นทรายที่เพื่อนฉันชอบใช่ไหมนะ
คุณยายแล้วเจ้าของรถล่ะ
ก็ฉันไงเจ้าของรถที่แท้
อ้าวรถคุณยายหรอกเหรอ
แต่อีทาฮิลามันปลอมแปลงเอกสารจริงๆแล้วฉันเป็นคนซื้อมาแต่ว่าอีทาฮิลาเนี่ยมันอยากอวดรวยแล้วจะไปเปย์ผู้ชายมันก็เลยหลอก
จริงค่ะคุณยายหนูเชื่อค่ะ
ก็เลยเอารถฉันแปลงเอกสารปลอมเป็นรถ
อันนี้ใครอ่ะใครอ่ะ
ไม่ทาฮิลาทาฮิลา จริงไหมนาตาชา
จริงค่ะคุณยายหนูเป็นพยานได้เลยค่ะ
อันนี้พี่นาตาชาเหรอ
ใช่พี่นาตาชาเองไงนี่ใครอ่ะ
ไม่ได้ นาตาชา
ผมฮิเดะผมที่จำผมไม่ได้ผมตอนนั้นผมยังเป็นเทพิทักษ์อยู่
อ๋อจำได้แล้วเทพิทักษ์ที่วันนั้นฟังดราม่าอยู่จำได้แล้ว
ไปไหนกันนะยาย
จะไป หาผู้ชายแล้วแต่ว่า
ใช่พอดีว่าคุณยายเขาอยากหาผู้ชายอ่ะก็เลยแบบขับรถออกมาแกล้ง
นี่เด็กเป็นผู้ชายให้ยายได้ไหม
ไม่ได้หรอกยายผมมียายคนหนึ่งแล้ว
พี่เด็กจะเป็นตาเหรอจ๊ะ
คุณยายเอาเลยคุณยายเป็นหนูหนูไม่ยอมแล้วคุณยาย
ยายผมหิวข้าวขอข้าวกินหน่อยซื้อก็ได้ผมไม่ไหวแล้ว
ขอทานาตาชา
พี่นาตาชามีไหม โอเคครับนี้
ไม่มี <laughs> คุณยายคะคุณยายก็โยนมาไม่ดูเลยนะคะว่าตอนนี้หนูจนมากค่ะมีแต่สเต็กอันเก่ามันให้ด้วยกันได้ไหมล่ะ
ได้ได้จะให้อะไรก็ได้นะให้ก็ให้ได้
ไหนดูสิ
ผมซื้อก็ได้มาผมมีเท่าไหร่
ไหนมีเท่าไหร่
692 บาท
ไม่ขาย693 บาท
เดี๋ยวกูซื้อเองมาให้เองเลย
คุณยาย693 บาทนะคุณยายซื้อไหวเหรอ
ไม่มีเงิน
เอาแล้วคุณยายซื้ออะไรอ่ะ
งั้นเดี๋ยวแป๊บหนึ่งพี่รอนี่นะรอนี่นะ
โอเครอนี่โอเค
ผมไปกดมาก่อนบาทหนึ่ง
โอเคได้เลยรอนะคุณยายคุณยายเร่งเรานะ
รอนะบาทหนึ่ง
โอเครอหนึ่งโอเคคุณยายนั่งเอากระมังมาวางไหมเผื่อเขาเอามาวางหยอดใส่
น่ารักจังเลยนะ
เห็นไหมล่ะอีดอกกูบอกแล้ว
ผมมียายคนหนึ่งครับ โอ้ยติดตีนเลยเจ็บตาปลาที่ตีนแล้วอีดอก ของแดงค่ะ
โอ้ยเขินจังเลย
โอ้ย น่ารัก ขอได้ปะ
อีดอกของง่ายเนาะ เอาเราเหมือนบีเจเลยมึงอีดอกน่ารักแบบนั้นเลย เอาคุณยายสวัสดีค่ะเอา
มาบาทหนึ่งมาแล้วพี่
มาบาทหนึ่งไหมเอาคุณยายเป็นอะไรอ่ะ
เป็นไก่ปะครับ
เลข8เลข8จ้ะเลข8คุณยาย ถึงคุณยายจะนกอยู่แล้วยายก็ต้องไม่ต้องแปลงเป็นนกก็ได้นะคุณยาย
แค่เป็นห่วงนะ
693 บาทตรงท้วน
โอเคลองคิดก่อนว่าตรงไหมขอกดเครื่องคิดเลขแป๊บนึงนะ
โอเคอ่ะ
แค่เป็นห่วงทาฮีล่ามันว่าทำไมมันไปหลงผู้ชายคนนั้นได้
โอเคครบถ้วนสเต็กจระเข้นะคะอันนี้
เสียบ
อร่อยไหมเสียบไหมเสียบไหม
เดี๋ยวนะเอารถออกก่อนไหมพี่เขาจะออก
ใครอ่ะ EBJ หรอไม่ต้องให้มันออกปิดไว้ปิดไว้
โอเค
ไม่ต้องออกนะ EBJ
ว่าไงครับ
ข้างล่างมันอยากขับชนกูนะ
รู้กูขับชนเลยแล้วกัน
อ้าวมันพูดกูกับคุณยายอ่ะ ความรักไม่เหมือนดังยาพิษเนาะบีเจ
ความรักใช่ครับ
ความรักเป็นเหมือนยาพิษอะไรก็มีโอเวอร์โดสอะไรจะไม่
แคปชั่นอะไรก็ไม่รู้อ่ะเนาะไม่ต้องออกไม่ต้องออก
เฮ้ยทุกคน อะไรครับอันนี้พูดถึงเรื่องอะไรครับไม่เห็นเข้าใจเลยครับ
ทำเป็นหาว
รถพี่บีเจอย่างเลอะพี่ไม่เช็ดบ้างอ่ะ
เป็นลายครับเป็นลายครับ
ลายอะไรอะไรเลอะเหรอ
อันนี้คือลายจริงๆใช่ไหม
เอาเฟซด้วยไปเลยไหมครับหรือยังไง เงียบกูขับชนเลยละกัน
เอาน้ำยาดีกว่าพี่
แต่นี้บีเจเขาโหดเหรอ
ไม่ผมไม่รู้ว่าผมเขาบอกไม่ชอบผู้ชายดีๆเขาชอบแบดแบดก็เลยต้องเป็นแบด
หรอจริงเหรอใครเป็นคนบอกว่าไม่ชอบผู้ชายดี
ก็แบบผู้หญิงส่วนมากไม่ชอบ
จริงเหรอพี่เดชจริงไหมที่บีเจบอก
แต่ระดับมึงมันเรียกว่าเลวแล้วไม่แบดเนาะ
ไม่ได้เรียกว่าเลวเรียกว่าแบด
เดี๋ยวถอยให้เดี๋ยวถอยให้สงสารสงสารจังเลย
ดีมากเลยครับ
ถอยสิบีเจไอหัวไม้ม็อบ
ความรักเหมือนเป็นพิษเวลาที่สิ้นก็เหมือนโอเวอร์โด
อ่ะถอยให้ละอ่ะน่าสงสารเนาะไอบีเจเนี่ยบีเจว่าจะมีแฟนเหรอฮะ
หัวของทุกคน
หรอ
อยู่ที่นี่ไปดีกว่าไปดีกว่า
อุ้ย
รถพังแล้ว ไม่ตั้งใจขอโทษด้วยค่ะ
พี่ใจเย็นผมชนนิดเดียวผมขอโทษแล้วผมขอโทษแล้วอย่าชนผม
เอซี่พนันกันไหมเขาคิด
พอดีเราขับรถไม่ค่อยเก่งอ่ะจะไปอู่อ่ะแต่ว่าแบบขับไม่เป็นน่ะ
แม่ตาชาค่ะ
คุณยายอ่ะ
ขอตังค์หน่อย
คุณยายไปกับบีเจแล้วอ่ะไม่มีตังค์แล้วอ่ะไม่มีตังค์เลยเราจนมากใช่
หนูเหลือ50 บาทไม่มีตังค์กินข้าว
เพิ่งมี600กว่าบาทเมื่อกี้ขายสเต็กได้อ่ะ
ขอนิดนึงค่ะพี่นาตาชานิดนึง
ตอแหลกัน
เอาไป50 บาทจ้ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณยายไปไหนครับ
ไหนเบอร์อะไรเอ่ยเบอร์อะไร
158ค่ะ158 158
โอเคนี่จ้า
ขอบคุณค่ะ
อีดอกผู้ชายกูหายเลยอีดอกเอ้ย
คุณยายอยู่ไหนเนี่ยมีใครเห็นคุณยายมั้งครับเอาจริงๆเอาแบบดีๆเลยมีใครเห็นคุณยายไหมครับ
ไม่เห็นนะคะ
ไม่เห็น อีดอกเอ้ย
คุณยายอยู่ไหน
เฮ้ยอีกระเทย อีกระตูดกูกำลังแบบไปไม่เป็นเลยแบบกำลังแบบ โอ้ยเอาเขาอยู่นั่นเหรอ
Yes.
เอ๋
ไม่รู้อะ
อ้าว
คนขับรถไม่เป็นอยู่ไหนอ้าว
ยายไปแล้วว่า
มาเดี๋ยวผมไปส่ง
ไปส่งที่อู่หน่อยได้ไหมอ่ะอยากซ่อมอ่ะอยากเช็ดแบบกระจกอ่ะ
ได้ อันนี้รถยายใช่ไหม
ใช่คุณยายบาบาร่าออกมาให้ขับเมื่อกี้ อันนี้ต้องรัดเข็มขัดไหมอ่ะขับดีใช่ไหม
ไม่รับปาก
อ้าวจะไม่ตายใช่ไหม
รัดหน่อยก็ได้รัดหน่อยก็ได้ผมก็ไม่รับปาก
โอเคโอเครัดหน่อยปลอดภัยไว้ก่อนเนาะ น่ารักจังเลยอ่ะ
ผมไม่ค่อยเห็นพี่นาตาชาเลยเห็นแล้วเขา
อ๋อพี่ไม่ค่อยได้เข้าเมืองเท่าไหร่อ่ะเข้าล่าสุดก็ตอนนู้นที่แบบเจอกันที่ห้องเรียนที่อาจารย์พยักมาโวยวายอ่ะ
ใช่นั่นแหละเราเจอแค่รอบนั้นแหละ
ใช่พี่ยังจำไม่ได้เลยว่าน้องคือเทพพิทักษ์
ใครจำผมได้ผมเปลี่ยนไปขนาดนี้
แล้วทำไมเปลี่ยนอ่ะตัดผมทำไมอ่ะร้อนเหรอ
ไม่ร้อนไม่ได้เปลี่ยนแค่ผมอย่างเดียวพี่มันเปลี่ยนทั้งหน้าเลย
เอาเหรอศัลยกรรมเหรอใครสาบ
โดนผู้เสพสาบ
เขามีสาบให้แบบว่าหน้าอย่างนี้ได้เหรอ
ใช่เขาเปลี่ยนผมจากคนญี่ปุ่นกลายเป็นคนอเมริกาอะไรกลายเป็นคนแบบผิวสีไปเลย
แล้วเขาบอกไหมว่าเวลากี่วันคำสาปจะหาย
ไม่รู้
แย่เลยนะ
ต้องให้สจช่วย
ไปขอให้อาจารย์ศัลยกรรมไหม นั่นไงกูว่ากูตายกูว่ากูตายกูว่ากูตาย เขามีลูกเล่นเนาะเสียวเหรอเมื่อกี้
เสียวดิมันตอนผมขับแรกๆเลยคุณยายให้ผมมาผมก็ขับแบบนี้เลย
เอาเหรอคุณยายบาบาร่าเคยให้แล้วเหรอ
ไม่ใช่คุณยายบาบาร่าแต่เป็นคุณยาย
กระเทย
บาบาร่ารู้จักไหม
เหมือนกระเทยแหละหวัดดีกระเทยหรือเปล่า
เอ๋
คะว่าไงคะ
ซ่อมรถให้หน่อยสิซ่อมได้ไหมอ่ะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
หน่อเจ้ามันนำเทรนแต่งตัวอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
นั่นเนี่ยว่าแล้วเชียดู100 เมตรก็คิดว่ากระเทย อ้าวแล้วคุณยายบาบาร่าไปไหนเราก็ไม่รู้อ่ะ
แล้วพี่จะไปไหนต่อ
ไม่รู้อ่ะคุณยายบอกจะพาขับมาข้างนอกแล้วก็หายไปเลย
อ๋อคุณยายทิ้งเฉยเลย
ทำไมคุณยายเขาเป็นอย่างนี้นะเขาได้ผู้ชายแล้วเขาก็ไม่ห่วงหลานเลยเขาทิ้งไปเลยอ่ะ
เหมือนคุณยายคนหนึ่งเลยพี่เคยเจอไหม
คุณยายไหนคุณยายไทฮิร่าเหรอเคยเจออยู่นะแต่ว่าเคยมานานแล้วเขาเคยเอาแอปเปิลมาให้พี่กับนาตาชาเอ้ยพี่กับนาตาชาพี่กับคาริน่ากิน
พี่กับนาตาชาอ๋อโอเค อร่อยไหม
ก็อร่อยอยู่นะรสชาติเหมือนแอปเปิลดี
แซ่บหลาย
แซ่บหลายเลย
แล้วจะไปไหนผมจะได้เอารถไปส่งให้
ไม่รู้ว่าก็คุณยายมาทิ้งอ่ะ
ให้ผมขับรถให้ผมจ้างต้องจ้างผมนะเนี่ย
จริงเหรอเท่าไหร่เนี่ยลองบอกสิ
ปกติผมขับให้แต่คนแก่
จริงเหรอแล้วนี่เท่าไหร่อ่ะถ้าจ้างอ่ะทำอะไรได้บ้างถ้าจ้าง
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันไม่ได้คิดเพิ่งมาคิดเป็นคนแรกลูกค้าคนแรกเลย
เอาเหรอเฮ้ยคนแรกเลยเหรอเฮ้ย first time เลยเหรอ
ไม่คนแรกสิก่อนหน้านี้มีอีกคนหนึ่งแล้วอีกคนหนึ่งก็ให้50,000เลยนะ
เฮ้ยจริงเหรอใครวะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
มีคนหน้ามืดให้50,000กับเนี่ยเลยเหรอ
ผมก็ว่ากันแหละ
แค่ขับรถให้50,000เลยเหรอทำอย่างอื่นหรือเปล่าลองพูดมาสิลองพูดมาให้หมด
ไม่50,000 50,000ขับรถอย่างเดียวพาเที่ยวแค่นั้น
เฮ้ยพูดได้นะบอกพี่ได้นะพี่เนี่ยเก็บความลับอยู่นะ ไม่พี่เข้าใจว่าแบบว่าแบบเศรษฐกิจมันแย่อะไรเงี้ยแบบทุกอย่างก็คืออาชีพเหมือนกันนั่นแหละ
ไม่
นี่ปฏิเสธทำไมเนี่ยฮะ
แต่ผมจะไปส่งพี่บ้านไลเกอร์นะผมจะไปเข้าหอนอนคุยกับอีกคนนึงอะ
ใครอะเกี่ยวใครมีลูกค้าแล้วเหรอว่าแล้วเชียร์ทำไมไม่รับไม่เป็นไร
มีลูกค้าคนเก่าผมต้องไปคุยกับเขาแล้ว
ทำงานเนาะทำงานเข้าใจได้บอกแล้วว่าบอกความลับพี่ได้พี่เก็บความลับอยู่
ต้องแยกกันแล้วเหรอพี่ถ้าพี่ขับรถไม่เก่งพี่ก็ไม่ต้องขับนะอยู่เฉยๆนั่นแหละเดินไปรถ
อ๋อโอเคโอเคไม่ก็ตอนแรกคุณยายเขาขับนี่ใช่ปะ
คุณยายอ๋อคุณยายบาบาร่า
ใช่บาบาร่าขับพี่ก็มาเฉยๆแล้วเขาก็ทิ้งพี่ไว้อะพี่ก็งงเหมือนกันพี่จะเอาแบบไปซ่อมเฉยๆมันเลอะเทอะสกปรกถึงแล้วเหรออีกรอบหนึ่งได้ไหม
อีกรอบหนึ่งอะไร
วนสักอีกรอบหนึ่งอะไรเงี้ย มันถึงเร็วเกินไปอ่ะถ้ามันโทรตอนนี้ถ้ามันโทร
ขับกี่รอบขับกี่รอบก็ยังไม่เก่ง
ไม่แปลว่าเคยขับมาหลายรอบแล้วเหรอ
เคยขับแค่รอบเดียวแต่ว่าก็เคยขับนะ
แปลว่าลูกค้าเยอะนะเราอ่ะมันมีคนให้50,000จริงๆเหรอให้ก่อนโดนสาปใช่ไหมใช่ไหม
ให้ตอนนี้แหละตอนที่ผมโดน
เฮ้ยจริงเหรอ
ทำไมผมหน้าตาไม่ดีหรือไงฮึ
อ๋อดีอยู่ดีดีดีอยู่
ทำไมถึงพูดอย่างนี้
หน้าตาดีอยู่ นี่ขับเป็นปะเนี่ยฮะมีใบขับขี่หรือเปล่า
อันงั้นพี่มาขับ
ไม่เอาขับไม่เป็นเพราะเขาเป็นหนักจริงๆใช่ไหม
เขาเป็นรอบเดียวแต่เขาเป็นหนักไงแต่ว่ามันผูกพันกับลูกค้าคนนั้น
เฮ้ยมากกว่าอย่างนั้นหรือเปล่าทำอะไรกันอย่างอื่นหรือเปล่าบอกได้นะเก็บความลับอยู่นะ
หลงรักลูกค้าเข้าใจไหมเข้าใจ feel นั้นป่ะพี่
เฮ้ยหลงรักลูกค้าเหรอเฮ้ยหลงรักลูกค้าไม่ได้ห้ามรักแขกรู้ไหม
รักไปแล้ว
เฮ้ยรักไปแล้วมันทำไง
แขกไม่อยู่แล้ว
แล้วถ้าเขาไปใช้บริการที่อื่นอ่ะจะทำใจได้เหรอ
ลงผมเติมน้ำมัน
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ นั่นไง
ไม่เคย
ยาย
ขับมึงขับผ่านไปเดี๋ยวนี้มึงขับผ่านไปนู่นเลยขับไปนู่นขับผ่านไปนู่น
จอดตรงนี้แหละจ้ายองแจ๋
เนี่ยผมบังเอิญเจอพอดีเลยอะกล้าวิ่งตอนกลางคืนนะครับไม่กลัวโดนผู้เสพลงอะครับ
ไม่กลัวเพราะว่ามีคุณยายบาบาร่าคอยคุ้มครองอยู่ค่ะมีเจได้ข่าวว่ามีคนเรียกตรงนู้นนู่นน่ะลองไปดูหน่อยนู่นตรงนู้นไปนู่นไปแล้ว
ถ้าเขาเรียกเดี๋ยวเขาก็โทรมา
ไปเถอะนะไปเถอะนะไปนู่นตรงนู้นไป
แล้ว
มีเจเติมน้ำมันก่อนก็ได้นะ
เอาแหละ
น้ำมันหมดเลย
จ้างผมบาทหนึ่งใช่ไหม
ใช่ใช่
ผมเติมน้ำมันไป51 บาทเอาไหมผมอีก5เอาไหมผมอีก51 บาทเคไหม
อ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวนี้คิดซัดไปเป็น680 บาทนะ
โอเคได้
โอเคนะ684 บาทโอเคเนี่ยส่วนต่าง
ไม่รู้ตกเลขข้างแม่งเกลียดคิด
นั่นแหละถูกแล้ว
เอาเป็นว่าเอาไหมผมเลยให้อีก51 บาทผมงก
ไม่
ผมเอา
นี่ถือว่านี่อันนี้นี่คิดเป็นเท่าไหร่นะ681 บาทอ่ะเห็นไหมพอดีแล้วเห็นปะก็เท่ากับไม่ติดอะไรกันนะเจ้ากันละ
ใช่เหรอ
ใช่
ตอนแรก694 บาทไม่ใช่เหรอ
อ้าวเมื่อกี้ค่าน้ำมันเท่าไหร่
51 บาท
อ้าวก็นี่ก็เลยคิดเพิ่มเป็น681 บาท
ไม่แต่ให้ตังค์ไปแล้วนะ
นั่นแหละก็คิดเพิ่มไงก็จะติดนี่อยู่ยังไม่ให้ส่วนต่างเห็นไหม
โอเคเอาผมไม่เอาแล้วผมไม่เอาแล้วผมฟรีเลยฟรี
โอเคฟรี
เลย
เฮ้ยแล้วฟรีทำอะไรได้บ้าง
ไม่ทำอะไรส่งเลยนี่จอดเลยฟรีไปละ
อะไรวะ เราใช้บริการต่อได้ไหมเนี่ย
ถ้าเจอกันก็ใช้แล้วกันเรียกผมแล้วกัน
เฮ้ยมันไปแล้วว่ะ โอ้โหคิดถึงเซ่ไม่เล่นลิ้นแล้วพูดความจริงไปเลย <laughs> ยายโทรศัพท์ผมกรากมากกล้องแบบไม่มีเงาเลยคุณยายขออนุญาตนะยายอย่าแอบมองตานะตาไปส่งสาวที่กำลังลำบากก่อนนะยายนอนแล้วทีนะเดี๋ยวยังไม่นอน โทรหาได้ไหมหรอเดี๋ยวกูหนีก่อนแป๊บนึงอย่าเพิ่งโทรมา อย่าเพิ่งโทรแป๊บกดน้ำตายก่อนอย่าเพิ่งโทรมาอย่าเพิ่งโทรมา อีดอกไม่เปลี่ยนเราไม่ทันเลยโอ้ เปลี่ยนลมแป๊บ ฮัลโหล อีดอกเอ้ยฮัลโหล
จังเลย
ฮัลโหล คิดถึงเหมือนกันนะ
ยายอยู่ไหน
ใช่บอกก็รู้ดิ
แวะมาหาหน่อยได้ไหม
หาตอนเนี้ยเหรอค่ำๆดึกๆค่ำๆให้ไปหาเลยนะ
ผมอยู่ตรงที่ที่เคยเจอคุณยายตอนแรกๆเนี่ยแต่ผมอยู่ด้านล่างน้ำอ่ะ
ไปทำอะไรตรงท่าน้ำล่ะ
ถ้าไม่ได้ก็ ทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
ฮะ ได้สิแต่ต้องรอแป๊บนึงนะยายเพิ่งอาบน้ำเสร็จนะ
ยายอาบน้ำเหรอ
อาบน้ำสิวะถึงกูจะแก่กูก็อาบน้ำนะนี่ถามแปลกๆก็อาบบ้างสิ
ไม่เคยเห็นยายอาบน้ำเลย
คนเรานะไม่อาบน้ำก็ตัวเหม็นหึ่งหังไม่มีใครเข้าใกล้หรอกนะ
ครับผมจะรอนะ
โอเคโอเคแล้วยายไปหา ฮัลโหล
คุณยาย
จะถึงแล้วเนี่ยแป๊บหนึ่งยาย
เดี๋ยวนะ
กระบวกกระเปียกพยายามเดินให้มันเร็วๆอยู่นะ
โอ้ย
รอแป๊บหนึ่งจะถึงแล้วประมาณ
พอผมดับรู้
2-3 นาที
ทราบ แป๊บนึง
อะไรของมันไม่พูดเลยเสียงกระเสาหมดเลย เสียงชอปเปอร์ ไหนวะ สวัสดีเด็กคง
ขึ้นมาขึ้นมา
ไปไหนเนี่ยไม่เจอตั้งนานนะตอนมันหนุ่มขึ้นเยอะเลย
เห็นนะ ยายเพิ่งห่างกันไปแป๊บเดียวเอง
เอาเหรอทำไมมันเหมือนมันนานจังเลยวะ
นั่นสิเมื่อกี้น่ะ
ทำไมไม่ทำไมเหรอ
มี สรุปรถไอ้พอร์ชคันนั้นน่ะไม่ใช่ของคุณยายเหรอ
ต้องยายสิใครมันแอบอ้างอะ
อ้าว คุณยายบาบาร่าบอกว่าเป็นรถ้ของคุณยายบาบาร่า
โอ ยอย่าไปเชื่อมันเลยอีแก่บ้าน้ำลายบาบาร่านะมันอิจฉา มันอิจฉายายมันก็เอาของยายไปหมดแหละถ้าเป็นของมันยายจะเรียกมาได้ยังไงล่ะฮะ
เอาเป็นว่าผมเชื่อยายแล้วกันต่อไปผมจะใส่ผมเชื่อคำพูดยายเพราะคุณยายบาบาร่าเขาพูดดูไม่น่าไว้ใจ
ใช่ไหม ก่อนอื่นเลยหนูต้องหนังตรงก่อนนะฮิเดะ
ใช่ใช่ไม่ได้ไม่ได้
ส่งหลานเข้านอนดีกว่านะ
ยายผมเปลี่ยนลุคแซดเลยนะผมเอ้ยลุคมืดเลยนะ
แต่งตัวอย่างนี้ก็ดูเท่ดีนะ
ปกติก็มืดอยู่แล้ว
เฮ้ยไม่ผิวสีผิวสวย
เออใจผมชอบผมผิวสีเหมือนกันนะ
นอน
คุณยายแล้วอีกอย่างหนึ่งนะ
ว่าไง
มันมีอีกคนหนึ่งอ่ะที่เขาชื่ออะไรนะพี่นาตาชาใช่ไหมที่คุณยายชอบเล่าอ่ะ
ใครวะอ๋ออีนาตาชาเหรอ
ผมเจอ ใช่ผมเจอเขาแล้วด้วยวันนี้
เอาไปเจอมันได้ยังไงล่ะฮะเห็นมันหายสาบสูญไปสักนานแล้วนะอีนาตาชานะ
เขา ขับรถไม่เป็นอ่ะแล้วเขาก็ติดมากับคุณยายบาบาร่าแล้วเขาก็บอกว่าอะไรอะไรนะขับ
เอาจะรู้ไหมวะ
รถไม่เป็น
มันโง่มันโง่มันขับไม่เป็นเงี้ยมันโง่
ขับรถไม่เป็นแล้วก็แบบไปส่ง ไม่ใช่ดิไม่ได้บอกไปส่งไม่รู้อ่อยหรือเปล่าผมก็ไม่รู้แต่ผมก็ไม่ได้สนใจอะไรเท่าไหร่ผมก็เลยแต่ผมก็สงสารเขาแหละผมก็นั่นแหละผมช่วยทุกคนเนาะแต่ว่าผมก็เลยทักไปบอกคุณยายก่อนว่าผมขอไปส่งผู้หญิงคนนั้นก็ได้ไหมอะไรอย่างนี้ไง
มันอ่อยเหรอ เอ๊ะ เอ๊ะ ส่วนอีนาตาชานี่มันร้ายนะระวังตัวดีๆอยู่ใกล้มันมันจะรวบหัวรวบหางเอานะ
ใช่ผมจำได้ไงคุณยายเคยเล่าให้ผมฟังผมก็จริง
มันไปกับอีบาบาร่าใช่ไหม ตัวร้ายสองตัวนั่นแหละไอ้บาลากรณีใช้ไม่ดีอีนาตาชามีคู่หูอีกคนหนึ่งอีคาริน่าปากหมาก็อีพวกนั้นสามตัวมันนิสัยไม่ดีหมดเลยแต่สองในสามคนนั้นนาตาชานิสัยดีสุด
อืม จริงเหรอ
ใช่อีบาบาร่าอีคาริน่าเนี่ยไม่ได้เลยอยู่คบกับมันนะ
โอเคผมเชื่อยายผมเชื่อทุกอย่าง
แต่ นาตาชาคบได้อยู่
อืมโอเค
โอเคไหม
เขาจะมาจ้างผมขับรถให้ด้วย
เอาเหรอมันชอบใช้เงินแก้ปัญหาอีกเนี่ย
ผมบอกว่า ผมบอกว่าเอ้ยจ่ายไหวเหรอ top donate 50,000เลยนะ
โอ้ตัวไหน50,000เลยมันสู้ไหมมันสู้ไหม
<laughs> เขาให้ผมบาทเดียว
อีนาตาชานี่มันร้ายนะเงินมันต้องมีตั้งเยอะแยะกระบาดเดี๋ยวไปเขกกระบาลไปหลอกหัวมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
เออ ยายยาย อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่มัน
ยายง่วงยังผมจะเข้านอนแล้ว
ก็ง่วงนะเราส่งอีเด็กนอนก็ยายก็คงจะไปนอนแล้วแหละหลานเอ้ย
พรุ่งนี้ได้เจอกันอีกไหมเนี่ย
ถ้าก็ได้เจอกันสิวะเพราะว่าท่านบอกมาว่าเราได้อยู่กันอีกนานๆเลยนะหลาน
อ่ะสรุปแกล้งผมใช่ไหมเนี่ยเออไม่เป็นไรเพราะมันเป็นการแกล้งที่ผมรู้สึกไม่เสียใจ
ตอนแรกท่านเขาบอกว่าอยู่ได้ไม่นานก็เรียกเราไปทำภารกิจลับแล้วก็ไปถามมาบอกโอ้ยอีกนานเลยยันนู่นนะงานพงงานพรอมอะไรก็ไม่รู้ยายก็ไม่ค่อยรู้หรอก
อุ้ย งานพร้อม
ใช่งานพรอมมันวันไหนวะ
ไปผมก็ไปเป็นแต่ staff ยายผมไม่เคยมีอะไรสักอย่าง
สตาฟอะไรวะใช่คนที่เป็นโบกรถโบกทาหรือเปล่านะ
ปีก่อน ใช่ปีก่อนเขาจัดกันที่คุกยายผมก็ไปเป็น
ยายเขาแอบส่องอยู่นะ
staff ไปเป็นผู้คุมแล้วผมแต่งตัวเป็นผู้คุมไปเนาะแต่เขาเป็นธีมคนคุก
เหรอ เออทีมคนคุก
แล้วที่เนี้ย มันก็จะมีนักศึกษาไงที่เขาแบบแต่งเป็นธีมคนคุกเอ้ยเป็นคนคุกแล้วเป็นผู้คุมแล้วผมก็งงไอ้สัตว์ใครสัตว์ใครเป็นผู้คุมตัวจริงวะ
น่าจะสิงงไปหมดนะใครมันสรรหาธีมคนคุกเนี่ยงานพอมันไม่ขังตั้งนานแล้วเดี๋ยวเป็นชุดธีมชุดนอนธีมอะไรก็ไม่รู้ธีมปาร์ตี้หรือเปล่ามันดันความที่ไหนวะน่ะ
เออ แล้วนั่งทำตั้ง2 ชั่วโมงผมได้มา10,000
อะไรวะเจ้านายมันกดราคาใช่ไหม
ไม่รู้ผมมันเป็นหน้าไม่รู้สิอาจจะกดราคาก็ได้
ยาจะไปเคกบาลมันไอ้พวกนี้มันชอบกดราคาแล้วใช้คนฟรีๆเนาะต่อให้เงินหายากเนี่ยก็ต้องควรจะให้ถึงสมน้ำสมเนื้อเนาะใช่ไหม
ใช่
จะไปแล้วเหรอพี่เด็กเอ้ย
อืมไปยายยายจะนอนยังอ่ะ
ยายก็จะไปแล้วถ้าหลานไปยายก็ไป
ยาย ยายต้องไปนอนไหนไปนอนอะไรนะเขาเรียกอะไรซ่องซ่อง
ไปนอนในช่อง ในช่องไปนอนในช่อง
ยายต้องไปนอนซ่องใช่ไหม
ใช่
โอเค แล้วผมจะนอนแล้วนะ
คืนนอนผมนอน
เออคุณนอนผมนอนคุณโดดผมโดด
ไปนอนไหม โอระเฮโอระคือนกเอี้ยงกินควายเท่า
คุณไนท์คุณยาย
Good night Good night นะให้จุ๊บเหม่งไหมให้จุ๊บเหม่งไหม
นอนไม่เคยจะตรงหมอน ได้
จุ๊บเหม่งหน่อยนะมา
จุ๊บแบบอะไรทีนี้
Family
<chuckles>
ใช่ไหมจุ๊บแบบ
เออ
Family ใช่ไหมหรือจะจุ๊บอย่างอื่นเหรอฮะฮะอันแน่ อย่ายิ้มสิวะ
มายายจุ๊บผมละ
อะไรยายฮะ
มา กอดแบบ family
โอเค Family โอเอนะว่าไงเพื่อนวะ
ครับครับครับ
ไว้เจอกันนะเพื่อน
ไว้เจอกันเพื่อนเจอกันพรุ่งนี้เพื่อน
นึกว่าจะทำอย่างอื่นว่าเสียดาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย บายบาย
บ๊ายบา
บายบาย
ยบ๊ายบาย บ๊ายบาย บาย ได้ปะได้ปะ <sighs> อีดอก น่ารัก